บทที่ 277 มีดีแค่ป้องกันสินะ แอเชอร์ฉีกยิ้มกว้างมองจ้องไปบนเพดานห้องพักด้วยความรู้สึกสุขใจ หลังจากเขานึกไปถึงคำพูดเมื่อวานตอนออกกำลังกาย การท้าทายของสหพันธ์สิงโตทองคำทำให้เขาเนื้อเต้นไม่น้อยเช่นกัน เพียงแต่ว่าเขาไม่สามารถเปิดโอกาสให้ศัตรูได้มีเวลามากในการวางแผนจึงไม่ได้สู้ การต่อสู้หากเขาเริ่มตั้งแต่เมื่อวาน ในวันที่2ของการพักจะเป็นช่วงที่ศัตรูวางแผนจัดการเขาที่สามารถเอาชนะพวกมันได้ แอเชอร์จึงอยากให้พวกมันมีเวลาว่างวางแผนจัดการเขาในภารกิจเพียงแค่ช่วงกลางคืนของวันที่2เท่านั้นไม่ใช่ตลอดทั้งวัน ดังนั้นวันแรกของการพักเขาจึงไม่ตอบโต้ใดๆทำเพียงแค่นิ่งเหมือนคนอื่นๆที่มาจากสหพันธ์ดาวเหนือ ทุกคนที่มากับเขาล้วนเก็บตัวเงียบปกปิดพลังจนทำให้สองสหพันธ์อยากรู้ฝีมือของพวกเขามากยิ่งขึ้น แอเชอร์ วันนี้มีนัดกินข้าวกันช่วงเที่ยง ครับ ผมจะไป แอเชอร์มองไปอย่างนาฬิกาปรากฏว่าเที่ยงวันใกล้จะถึงแล้ว เหลืออีกเพียง 20 นาทีเท่านั้น แต่การที่โอลิเวียเพิ่งบอกเขาให้ทราบคงเป็นเพราะว่าการทานข้าวในครั้งนี้ คงจะมีเพียงหน่วยพิเศษสูงสุดของทั้ง3สหพันธ์ ส่วนตัวเขาคงจะเป็นคนที่ไป ยามหน้าไม่ให้เกียรติการคุยกันของหน่วยพิเศษ จนทำให้เกิดการต่อสู้กันขึ้นมา ถ้าสวมชุดเกราะประจำตัวฐานคงรับไม่ได้ น่าจะต่อยตีกันทอนรมดา แอเชอร์สวมใส่เสื้อฝึกซ้อมรัดรูปธรรมดา ทันใดนั้นเขากลับพบว่ามีบางอย่างแปลกไป ในโซนห้องพักของหน่วยพิเศษดาวมฤตยูเหมือนจะมีการเคลื่อนไหวบางอย่างที่ไม่ใช่ของขุนพลหรือหน่วยพิเศษดาวมฤตยู เขาจึงติดต่อกลับไปหาโอลิเวีย คุณโอลิเวีย มีใครบางคนพยายามจะแอบเข้าห้องของพวกเรา จับเขามาด้วย มันจะทำให้นายเข้างานได้สะดวกกว่าเดิม มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรอครับ ไม่มีเรื่องอะไรหรอก วันนี้พวกฉันแค่วางแผนดูหน้าสหพันธ์ที่ชอบขโมยเทคโนโลยี สหพันธ์อื่น จึงแกล้งทำเป็นทิ้งชุดเกราะเอาไว้ในห้องแล้วก็พาคนออกมาทั้งหมด แสดงว่าจงใจทิ้งผมไว้คนเดียวใช่ไหมครับเนี่ย ถูก นายเป็นคนเดียวที่จะจับพวกมันได้โดยที่หน่วยพิเศษไม่ต้องลงมือ แอเชอร์ถอนหายใจพลางเดินไปยังมุมห้องที่มีใครบางคนหลบซ่อน เดิมทีเขานึกว่าเป็นพนักงานทำความสะอาดไม่คิดว่ามันจะเป็นคนที่ลอบเข้ามาขโมยเทคโนโลยีของพวกเขา ตึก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  เสียงเดินลงส้นเท้าทำเอาชายที่หลังติดกำแพงทางเดินเหงื่อไหล ภารกิจของมันครั้งนี้จำเป็นต้องลงมือทำให้เร็วไว ไม่ว่าจะเป็นดักจับสัญญาณการสื่อสาร ตรวจจับผู้คน ภายในห้องล้วนตรวจสอบอย่างดีจนมั่นใจว่าแผนสามารถสำเร็จได้ ชายที่อยู่ในห้องคนเดียวแม้จะเหลืออยู่เขากลับนิ่งไปบนเตียงนอนที่ใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับลมหายใจ และอัตราการเต้นของหัวใจไม่ต่างจากคนนอนหลับ มันจึงกล้าลงมือ แต่ชายที่ตรวจพบว่าหลับเขากลับลุกขึ้นยืนพลางเดินมายังทิศทางที่มันหลบทำให้มันต้องนำกระบอกม่านพลังออกมาใช้งาน จนทำให้รอบๆตัวของมันปรากฏบาเรียเล็กๆล้อมตัวก่อนจะทำให้ทุกๆอย่างที่ล้อมรอบล่องหนหายไป ซึ่งแอเชอร์ไม่ได้หลับเลยสักนิด เขาพอจะรู้ว่าเทคโนโลยีสมัยนี้มีสิ่งที่สามารถตรวจสอบร่างกายของเป้าหมายได้ว่าพร้อม หรือไม่ เขาจึงใช้งาน skill ควบคุมอัตราการหายใจ และควบคุมการเต้นของหัวใจตลอดเวลาที่นอนบนเตียงจนเหมือนว่าเขาหลับ แอเชอร์ไม่นึกเลยว่ามันจะได้ผลเพราะมีคนลงมือเข้ามาขโมยเทคโนโลยีหลังจากคิดว่าเขาหลับไปแล้ว เท้าทั้งสองข้างคือสิ่งที่ชายสวมชุดสีขาวกำลังมอง ตอนนี้ภาพที่มันเห็นคือภาพมุมต่ำของแอเชอร์ที่เดินมาสองทางเดินที่มันกำลังหลบซ่อนด้วยเทคโนโลยีล่องหน ภายในใจของมันเลิกตื่นเต้นเมื่อคนที่เดินทางมามีเพียงแค่ตัวเปล่า เมื่อรู้ว่ามันสามารถหลบสายตา และการตรวจจับทุกๆอย่างได้จึงดีใจ ทันใดนั้นชายที่มาเพียงตัวเปล่ากลับงางเท้าเตะเข้ากลางลำตัวของมันจนกระบองที่ถือเอาไว้ในมือ หล่นพื้นเผยให้เห็นตัวของมันที่กำลังนอนขดตัวด้วยความจุก ต้องหาทางเข้าถึงเทคโนโลยีของสหพันธ์เวเบริยมด้วยสินะ แอเชอร์มองไปยังกระบองยาว 30 เซนติเมตร มันสามารถคลุมตัวแล้วพาคนล่องหนได้ ถึงจะไม่มีพลังโจมตีแต่ความสามารถในการพาคนล่องหนนับว่าดีเยี่ยม แกมาทำอะไร แอเชอร์ใช้มือกำไปยังคอของมันเปิดใช้งานฟังก์ชันเปิดเผยการปิดกั้นพริบตาที่เขาถามมันก็ตอบออกมาด้วยท่าทางตกใจเมื่อรู้ว่าตัวเองบอกความจริงออกไปโดยที่ไม่ตั้งใจ แม้จะพยายามห้ามตัวเองเอาไว้ไม่ให้ตอบคำถามมันกลับตอบเช่นเดิม ฉันมาเก็บข้อมูลชุดเกราะทำไมไม่ขอดีๆ ไม่มีใครให้กันหรอก เทคโนโลยีของแต่ละสหพันธ์ถือเป็นความลับ ยิ่งเป็นชุดเกราะของหน่วยพิเศษสูงสุดของ3สหพันธ์ยิ่งลับสุดยอด สหพันธ์เวเบรียมเขาทำแบบนี้ตลอดเหรอ ใช่ สหพันธ์อื่นๆก็ทำเหมือนกับเราหมดนั่นแหละ แอเชอร์ลากคอชายที่ลักลอบเข้าไปในเขตห้องพักของพวกเขาเดินไปยังห้องอาหาร ที่มีการพูดคุยกันระหว่างหน่วยพิเศษสูงสุดทั้ง3สหพันธ์แล้วยังมีผู้ช่วยอีกเล็กน้อย ที่มาด้วยกันกำลังกินข้าวอยู่ด้านในนั้น ทันทีที่แอเชอร์มาถึงเขาได้ใช้มือผลักประตู เข้าไปด้วยแรงมหาศาลจนทำให้ทุกๆคนหันมาสนใจยกเว้นโอลิเวียที่รู้แล้วว่าแอเชอร์เดินมาถึงแล้ว สวัสดีครับ ผมมานโบกวน หรือเปล่า นั่นอะไร ทำไมนายถึงทำกับคนของสหพันธ์เวเบรียมของเราแบบนั้น หน่วยพิเศษไททันของสหพันธ์เวเบรียมถามแอเชอร์เพื่อขอคำอธิบาย การจับคนของพวกเขาแม้จะเป็นคนระดับใดก็ช่างเป็นเหมือนการไม่ให้เกียรติ หากไม่ได้รับคำอธิบายที่ดีเขาจะให้คนของสหพันธ์ดาวเหนือลงโทษแอเชอร์ แกไปทำอะไรที่โซนห้องพักของ ต้องขอโทษด้วยนะครับที่คนของเราเข้าไปรบกวน กลุ่มชายนับสิบสวมชุดเกราะนาโนสูทเดินเข้ามายังด้านหลังของแอเชอร์พลางเข้าไปจับตัวชาย ที่แอเชอร์พยายามเค้นคำตอบจากมัน คำถามที่เขากำลังจะเอ่ยออกไปเพื่อให้มันเอ่ยทุกๆอย่างจึงเงียบไปเพราะเขาถามยังไม่เสร็จ มันกลับถูกดึงออกจากมือของเขาแล้ว ต้องขอโทษที่ทำให้วุ่นวายครับ ทางเรากำลังตามจับสายลับที่แฝงตัวเข้ามา ไม่คิดว่ามันจะยังหลงเหลืออยู่ เราขอตัวมันไปก่อนนะครับ โอลิเวียพยักหน้าให้แอเชอร์ยอม มันเป็นทางสิ้นสุดที่เขาต้องหยุดตัวเองเอาไว้ เพราะต่อจากนี้ไปหากเขาฝืนจะกลายเป็นความขัดแย้งระหว่างสหพันธ์ มานี่สิ ฉันเห็นว่านายหลับจึงไม่ได้เรียก โอลิเวียกวักมือเรียกแอเชอร์เล็กน้อย ด้วยคำพูดและน้ำเสียงทำให้หน่วยพิเศษดาวมฤตยูอึ้งเล็กน้อย เดิมทีโอลิเวียเป็นคนที่พูดยากพอสมควร ไม่คิดว่าพวกเขาจะเห็นโอลิเวียคุยกับแอเชอร์อย่างสนิท หากจะกวักมือเรียกพวกเขาจะไม่ว่า เธอกลับเอ่ย สียงเรียกด้วยจึงทำให้คนในหน่วยทั้งสองอึ้งเล็กน้อยขอบคุณครับแอเชอร์ไม่พูดใดๆเขามาช้าไปจึงไม่รู้ว่างานเลี้ยงที่จัดขึ้นในตอนเที่ยงเริ่มอะไรไปแล้วบ้างการมาของเขาเมื่อครู่ไม่รู้ว่าไปขัดการพูดใดบ้างเขาจึงนั่งเงียบปล่อยให้บรรยากาศภายในห้องกลับมาเป็นเหมือนเดิมคุณโอลิเวียในห้องนอนไม่มีเซ็นเซอร์ตรวจจับอะไรอย่างนั้นเหรอมีสิแอเชอร์ถามถึงเรื่องห้องพักเขาอยากรู้ว่าสหพันธ์ดาวเหนือที่มาร่วมภารกิจมีแผนรับมือเอาไว้หรือไม่เพราะถ้าเขาไม่อยู่อาจจะถูกขโมยเทคโนโลยีไปจริงๆทำไมจะไม่มีล่ะแม้เราจะไม่อยู่แต่คนที่อยู่บนยานแม่เชื่อมต่อกับชุดเกราะเราตลอดหากมีอะไรเคลื่อนไหวสักเล็กน้อยก็รู้ตัวแล้วเอาละมาโฟกัสตรงหน้าก่อนดีกว่าเพราะงานนี้ดูเหมือนว่าจะจบลงด้วยหมัดแอเชอร์หันมองไปยังการพูดจากที่กำลังดังสลับกันไปมาทางฝั่งของเขามีแซมที่เป็นคนพูดเฮ้เมื่อวานเราได้ลองแลกเปลี่ยนทักษะกับสหพันธ์เวเบรียมไปเล็กน้อยแต่ยังไม่ได้อะไรมากวันนี้เราไม่ลองเอาคนที่ใช้ทักษะการต่อสู้แขนงเดียวกันมาลองฝีมือกันหน่อยล่ะทำไมต้องทำอะไรให้เหนื่อยด้วยล่ะมากินเหล้าให้หัวทิ่มแข็งกันดีกว่าชีวิตไม่รู้จะตายวันไหนใช้ให้คุ้มไม่ดีกว่าเหรอบนใบหน้าของแซมแดงอย่างกับลูกตำลึงหลังจากเทเครื่องดื่มใส่แก้วครั้งแล้วครั้งเล่าเพื่อกระดูกมันจากท่าทางของแซมที่กำลังแกล้งแสดงนั้นดูเหมือนว่าเขาจะแกล้งเมาเพื่อให้ตัวเองพูดในเรื่องที่ไม่สมควรพูดได้ฮ่าฮ่านั่นสินะเอางี้ไหมแลกเปลี่ยนทักษะกันเสร็จแล้วค่อยมาดื่มกันพรุ่งนี้เราก็จะได้ทำงานใหญ่แล้วดีเช่นกันสหพันธ์เวเบรียมพยักหน้าให้กับคำพูดของสหพันธ์สิงโตทองคำพวกเขายังอยากรู้ฝีมือของสหพันธ์ดาวเหนือที่มาร่วมงานในครั้งนี้แซมที่รู้ว่ายังไงก็ต้องสู้จึงหันมองคนที่มาด้วยกันก่อนจะหันไปยิ้มให้กับทุกๆคนที่อยู่ในห้องได้งั้นเรามาสู้กันก่อนแล้วค่อยมาดื่มกันแล้วเราจะสู้ยังไงล่ะเอาแบบนี้ไหมล่ะเราแบ่งการต่อสู้ออกเป็นแขนงตามอาวุธที่เชี่ยวชาญเริ่มต้นด้วยการให้ผู้กลายพันธุ์ระดับ3ลงไปก่อนจากนั้นใครที่อยากแลกเปลี่ยนฝีมือก็เข้าไปจนกว่าจะมีผู้ชนะดีๆจะได้รู้ว่าหมัดมีดปืนดาบใครเชี่ยวชาญกว่ากันงั้นสู้กันด้วยสิ่งที่ไม่กินพื้นที่ก่อนก็แล้วกันเนอะฉันยังไม่อยากย้ายห้องแซมรีบเข้าไปเคลียร์กลางห้องพลางวิ่งกลับมานั่งดื่มทำตัวเหมือนกับว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเป็นเหมือนละครหลังข่าวในฐานะที่สหพันธ์เวเบรียมเป็นเจ้าภาพขอลงก่อนแล้วกันใครอยากเป็นคู่มือเข้ามาได้เลยครั้งนี้จะเป็นการต่อสู้ด้วยหมัดโอลิเวียยังคงนั่งนิ่งแอเชอร์จึงหันมองไปยังคนอื่นๆที่มาด้วยกันปรากฏว่าพวกเขาไม่สามารถลงไปสู้ในครั้งนี้ได้เพราะเป็นผู้กลายพันธุ์ระดับ4กันทั้งหมดแล้วสหพันธ์สิงโตทองคำจึงต้องเป็นคนลงไปต่อสู้ให้ตายสิลืมไปว่าเมื่อวานสหพันธ์เวเบรียมกับสหพันธ์สิงโตทองคำสู้กันด้วยหมัดแล้วหากจะให้สหพันธ์ดาวเหนือเข้าร่วมคงต้องส่งผู้กลายพันธุ์ระดับ4ลงไปสินะเป็นความสะเพร่าของสหพันธ์เวเบรียมงั้นเราขอเปลี่ยนคนก็แล้วกันการต่อสู้ด้วยหมัดจะเริ่มด้วยผู้กลายพันธุ์ระดับ4หนึ่งในขุนพลเดินไปยังกลางห้องจากการที่สหพันธ์เวเบรียมหันหน้ามาท้าทายหลังจากที่ทั้งสองนำมือลงไปจุ่มในสารบางอย่างเพื่อนับคะแนนแต้มผลแพ้ชนะของหมัดที่ต่อยไปยังจุดซอนิคหิสระอาคันการต่อสู้ที่เริ่มต้นขึ้นแอเชอร์ที่อยู่ไม่ไกลจากการต่อสู้รู้สึกสนใจการต่อสู้นี้มากเพราะมันมีการนับคะแนนร่วมด้วยไม่ใช่การให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมแพ้ พัวเสียงหมัดและเข่าของแต่ละฝ่ายกระแทกกันจนทำให้โต๊ะรอบๆสั่นสะเทือนจากพลังของผู้กลายพันธุ์ระดับ4ด้วยการแลกหมัดจนผ่านไป10 นาทีแอเชอร์สังเกตได้ว่าขุนพลกำลังแสดงท่าทางเหมือนจะพ่ายแพ้ออกมาแม้ทักษะที่กำลังแสดงจะดูไม่ห่างชั้นกันมากนักอีกฝ่ายกลับมีเทคนิคหายใจที่ดีกว่าจนทำให้สามารถระเบิดพลังออกมาได้เยอะและนานกว่าถ้าเข้าสู่ช่วง15 นาทีขุนพลจะต้องเป็นฝ่ายพ่ายแพ้อย่างแน่นอนและมันก็เป็นอย่างนั้นจริงฉันยอมแพ้ขอบคุณที่ทำให้รู้จุดอ่อนของตัวเองขุนพลกล่าวอย่างนอบน้อมแล้วเดินออกจากจุดที่ใช้ในการต่อสู้ทันใดนั้นเขากลับถูกลอบโจมตีจากทางด้านหลังจากคู่ต่อสู้ทำให้กระเด็นออกไปชนโต๊ะมากมายพลางมีเสียงหัวเราะดังลั่นไปทั่วให้ตายสิสหพันธ์ดาวเหนือคิดว่าที่นี่ปลอดภัยจนลืมระวังแม้กระทั่งหลังตัวเองแบบนี้จะรับภารกิจไหวไหมเนี่ย555บทที่278เสียงหัวเราะจากคนของสหพันธ์เวเบริยมและสหพันธ์สิงโตทองคำทำให้ห้องเต็มไปด้วยเสียงก้องของเสียงหัวเราะตลบขบขันแอเชอร์ที่มองไปยังขุนพลที่พยายามลุกขึ้นมาโดยไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆเขาจึงหันมองชายที่แอบลอบโจมตีขอโทษขอโทษฉันคิดว่าจะเตะเล่นๆเพราะคิดว่านายจะรับได้ไม่คิดว่าจะลดการป้องกันลงไปมากขนาดนี้เพื่อไม่ให้เป็นความร้าวฉานชายที่ลอบโจมตีพูดขอโทษอย่างไรก็ตามมันไม่ได้มีความรู้สึกขอโทษเลยสักนิดระหว่างพูดมันทั้งยิ้มและหัวเราะไปพร้อมๆกันเอาล่ะมีใครจะสู้อีกไหมหน่วยพิเศษสูงสุดลงมาสู้ได้นะแต่ถ้าหากว่าแพ้ผู้ช่วยก็อย่าไปแอบร้องไห้ล่ะ555จากเดิมแอเชิญนั่งนิ่งไม่คิดอะไรมากแต่จากคำพูดของชายผู้ชนะกลับทำให้เขารู้สึกเหมือนว่ามันกำลังพยายามทำให้เรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นจากคำพูดที่เอ่ยออกมาล้วนท้าทายสหพันธ์ดาวเหนือทั้งหมดถึงอย่างนั้นเขากลับลงมือไม่ได้เพราะโอลิเวียยังไม่ได้อนุญาตเขาจึงต้องรอจังหวะและโอกาสการแพ้ชนะเพียงแค่ครั้งเดียวคงไม่พอให้เขาลงมือฉันขอลองหน่อยแล้วกันขุนพลอีกคนเดินลงไปในสนามเพื่อขอแลกเปลี่ยนทักษะผู้ชนะที่เห็นว่าคู่ต่อสู้ส่งคนลงมาแก้มือจึงเริ่มสู้อีกครั้งทว่าครั้งนี้มันกลับย่นคิ้วเพราะอีกฝ่ายดูเหมือนจะเชี่ยวชาญด้านการใช้หมัดมากกว่ามันเพียงแค่5 นาทีเท่านั้นมันกลับถูกชกเข้ากลางลำตัวไปแล้ว5 ครั้งพริบตาที่มันกำลังรู้สึกโกรธเพราะอีกฝ่ายต่อยไปเพียงจุดเดินซ้ำๆเพื่อดูถูกมันหมัดของคู่ต่อสู้ก็ได้หวดมายังใต้คางส่งร่างของมันพุ่งออกไปขอบคุณที่ชี้แนะการต่อสู้ครั้งนี้สหพันธ์ดาวเหนือกู้หน้าคืนได้สหพันธ์สิงโตทองคำที่รออยู่แล้วจึงกระโดดเข้าไปต่อสู้ด้วยเช่นกันแต่ผลกลับออกมาในเวลาเพียง5 นาทีเท่านั้นสหพันธ์สิงโตทองคำที่ส่งคนลงไปกลับแพ้ในการประลองหมัดมีใครจะมาอีกไหมไม่มีการกล่าวล้อเล่นไม่มีการกวนใดๆมีเพียงแค่ใบหน้านิ่งๆจากขุนพลที่ส่งให้กับสหพันธ์ทั้งสองเพียงแค่การนิ่งกลับทำให้สหพันธ์ทั้งสองเสียหน้าได้เพราะกำลังถูกท้าทายด้วยการทำเหมือนกับพวกเขาไม่ต่างจากมดปลวกคุณโอลิเวียการต่อสู้นี้สหพันธ์รู้เรื่องไหมครับรู้สินายเห็นกล้องในห้องนี้หรือเปล่าไม่ใช่แค่สหพันธ์เวเบรียมหรอกนะที่ดูได้สหพันธ์ทั้งหมดที่มาที่นี่ล้วนดูได้เพราะมันเป็นข้อตกลงในสัญญาณการร่วมมือสหพันธ์ที่ส่งคนมาช่วยจำเป็นต้องเห็นคนของพวกเขาป้องกันการถูกใส่ร้ายและถูกลอบสังหารการต่อสู้ที่กำลังเกิดขึ้นจึงอยู่ในสายตาของสหพันธ์ดาวเหนือถ้าผมลงไปก็ต้องมีคนเห็นสินะครับใช่ ฉันจึงบอกไงว่าแพ้ไม่ได้แล้วทำไมเมื่อวานนายถึงไม่สู้ล่ะที่ผมไม่สู้ก็เพราะอยากให้พวกมันใช้เวลาวางแผนหาเรื่องผมในวันนี้ไงแล้วถ้าผ่านวันนี้ไปพวกมันก็มีเวลาวางแผนจัดการผมในภารกิจน้อยลงการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นต่อไปโดยขุนพลยังคงรักษาสถิติการชนะเอาไว้ได้3ครั้งติดมันเป็นสถิติที่ต้องมีคนเข้ามาล้มไม่อย่างนั้นสองสหพันธ์จะต้องเสียหน้ามากกระทั่งการต่อสู้ครั้งที่5เริ่มขึ้นแอเชอร์ก็ได้ยินเสียงโครมครามของโต๊ะและเก้าอี้ที่ถูกแหวกจากขุนพลหลังจากเขาถูกหน่วยพิเศษสูงสุดของสหพันธ์สิงโตทองคำเตะกระเด็นด้วยประสบการณ์และความสามารถที่ห่างชั้นกันมีอีกไหมมีใครอีกไหมอยากจะสู้สหพันธ์เวเบรียมมีคนอยากสู้หรือเปล่าชายผู้ที่ชนะหันมองไปรอบๆกล่าวท้าทายทุกๆสหพันธ์โดยเฉพาะสหพันธ์ดาวเหนือที่เหมือนจะถูกท้าทายหนักกว่าแอเชอร์ที่มองไปยังหมายเลข7บนเสื้อผ้าทำให้เขารู้ว่าชายคนนี้คือหมายเลข7ในหน่วยนัมเบอร์หากวัดความแข็งแกร่งน่าจะเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของสหพันธ์สิงโตทองคำในระหว่างรอคู่ต่อสู้นี้เองนั้นโอลิเวียก็ถูกชี้หน้าโอลิเวียไม่ลองมาสู้กันหน่อยเหรอครั้งก่อนเธอจมยานของพวกเราไปมากที่ป่าโคลนออกมาหน่อยสิฉันอยากสู้กับเธอมานานแล้วจะได้รู้กันสักทีว่าใครเหนือกว่าแซมหันมองไปยังโอลิเวียที่ถูกท้าทายรีดิชมองไปเช่นเดียวกันพวกเขาที่มารับภารกิจนับว่าอ่อนแอกว่าโอลิเวียมากเพราะเธอเป็นหนึ่งใน top 3ของหน่วยกู้หน้าให้ฉันหน่อยสิก็ได้ครับแอเชอร์ลุกขึ้นยืนพลางยกมือเล็กน้อยให้อีกฝ่ายรู้ตัวว่าเขาขอสู้ก่อนระหว่างแหวกโต๊ะเข้าไปยืนกลางห้องแอเชอร์ก็ได้ยินเสียงพูดจาของนัมเบอร์7ที่พยายามพูดจากวนโอลิเวียตนอดที่เขาเดินไปก็ได้ดูแล้วเธอน่าจะให้คนของตัวเองแพ้หมดค่อยลงมาสินะรอให้ฉันชนะคนของเธอทุกๆคนก่อนจากนั้นหวังว่าเธอจะยอมลงมาสู้กันนะ555แอชเซอร์จุ่มมือลงไปในสารบางอย่างเขารู้สึกว่ามือทั้งสองข้างเย็นวูบวาบอย่างกับจุ่มในน้ำเย็นอย่างไรก็ตามสารที่อยู่บนมือกลับเป็นเหมือนน้ำหมักเพราะมันกำลังเปล่งแสงสีฟ้าเมื่อกระทบแสงไฟเราจะสู้กันยังไงครับแอชเชอร์ถามด้วยท่าทางเหมือนกับเด็กภายในห้องแห่งนี้เขาเด็กที่สุดเลยก็ว่าได้ด้วยอายุยังไม่ถึง20ปีทำให้อีกฝ่ายหันมาสนใจพลางยิ้มเล็กน้อยเฮ้ไอ้หนูแกไม่กลัวกระดูกหักหรือไงถึงลงมาไม่มีการพูดจาใดๆทั้งสิ้นแอชเชอร์อยากจะพูดกับอีกฝ่ายด้วยคำพูดเหน็บแนมทว่ามันอาจจะสร้างชื่อเสียงไม่ดีให้กับเขาได้การเป็นหน่วยพิเศษดาวเหนืออาจจะมีอุปสรรคเดิมทีเขาคิดคำตอบเอาไว้แล้วว่าจะตอบมันออกไปด้วยถ้อยคำที่ว่าถ้าผมกลัวคนของสหพันธ์สิงโตทองคำที่เจอผมในป่าโคลนคงรอดไปได้เยอะกว่านั้นด้วยคำพูดนี้เมื่อนึกผลที่ตามมาอาจจะทำให้เขารับศึกหนักกว่าเดิมจึงเลือกที่จะเงียบก็ได้ปกติการต่อสู้จะสิ้นสุดในเวลา30นาทีหากไม่มีฝ่ายใดยอมแพ้จะนับแต้มจากสารที่ติดอยู่บนตัวใครมีรอยชกบนตัวมากกว่าก็แพ้ไปแต่ถ้านายยอมแพ้ก่อนก็ได้นะเด็กน้อยแอเชอร์ตั้งหมัดมองจ้องไปยังอีกฝ่ายด้วยสายตาเรียบนิ่งแซมและริบิทที่หันมองโอลิเวียว่าคิดกำลังจะทำอะไรถึงได้ส่งขุนพลลงไปสู้กับหน่วยนัมเบอร์พวกเขากลับมองเห็นรอยยิ้มมุมปากของโอลิเวียด้วยรอยยิ้มนี้ทำเอาพวกเขาทั้งสองอึ้งเพราะนานมากแล้วที่ไม่ได้เห็นโอลิเวียยิ้มรอยยิ้มล่าสุดจำได้ว่าเธอยิ้มให้กับทหารคนหนึ่งจากกองทัพที่ไปร่วมงานเลี้ยงให้ตายสิลืมไปได้ไงว่าทหารคนนั้นก็คือไอ้เด็กที่กำลังอยู่กลางห้องตอนนี้งั้นเราคงไม่มี อะไรต้องห่วงแล้วล่ะแซมพูดด้วยท่าทางโล่งใจงานเลี้ยงครั้งนั้นเขายังคงจำได้ดีว่าแอเชอร์ทำอะไรลงไปจนทำให้ผู้คนที่ไปงานเลี้ยงพูดถึงกันการต่อสู้กับหน่วยพิเศษดาวมฤตยูได้เป็นเวลานานทั้งที่การกลายพันธุ์อยู่คนละระดับทำให้เด็กหนุ่มอายุ 16 ปีถูกพูดถึงไปทั่วพัวการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นด้วยการใช้หมัดซ้ายเปิดการโจมตีจากนัมเบอร์7แอเชอร์ที่เห็นเขาเพียงโยกตัวหลบเล็กน้อยจนหมัดผ่านไปเมื่อหมัดขวาพุ่งตามหมัดซ้ายเขาเพียงเอียงตัวหลบอีกครั้งจนอีกฝ่ายโยนคิ้วหลบรอยยิ้มออกจากใบหน้าเมื่อรู้ว่าแอเชอร์ไม่ได้อ่อนเหมือนหน้าตาพรึบพรึบพรึบแกจะหลบไปอีกนานไหมเฮ้ยพรึบหมัดและเท้าที่พยายามไล่เตะล้วนทำได้เพียงชกลมเท่านั้นแอเชอร์ที่ตั้งการ์ดทำเพียงหลบไปซ้ายขวาจนทำให้อีกฝ่ายไม่สามารถสัมผัสตัวได้ด้วยการเปิดใช้ระบบ11ปลดล็อกแต้มดฐานะที่ล็อกเอาไว้ทำให้เขามีพลังเท่ามอนสเตอร์14ดาวอีกฝ่ายที่มีพลังเท่ามอนสเตอร์4ดาวจึงไม่สามารถทำอะไรได้การที่เขาชัดฐานะทั้งหมดเนื่องจากว่ามนุษย์ไม่สามารถตรวจสอบพลังต่อสู้ได้เพียงแค่การมองจำเป็นต้องใช้เครื่องตรวจสอบอย่างละเอียดทุกๆคนที่อยู่ที่นี่จึงมีข้อมูลเพียงแค่ว่าใครบ้างที่กลายพันธุ์ระดับ4ใครบ้างที่กลายพันธุ์ระดับ3ระหว่างที่แอเชอร์โยกตัวหลบไปมาจนเข้าสู่นาทีที่5นั้นเขาก็เริ่มเป็นฝ่ายสวนกลับเช่นเดียวกันเพียงหนึ่งหมัดที่เขาชกไปเบาๆนี้เองนั้นได้สัมผัสไปยังกลางหน้าอกของอีกฝ่ายจนทำให้มีสีปรากฏออกมาเขาไม่รอช้ายกตัวหลบหมัดในระยะกระชั้นชิดแล้วพุ่งเข้าหาอีกฝ่ายชกหมัดออกไปจนทำให้บนร่างกายนัมเบอร์7มีสีจากหมัดของแอเชอร์จากรอยที่มีอยู่1หมัดก็เพิ่มเป็น2จากนั้นก็เพิ่มเรื่อยๆไม่หยุดจนทั่วทั้งตัวของนัมเบอร์7เต็มไปด้วยสีการที่แอเชอร์ทำแบบนี้ก็เนื่องมาจากว่ามันเป็นการดูถูกอีกฝ่ายที่เจ็บปวดใจที่สุดการเอาชนะด้วยการทำให้ศัตรูน็อกการทำให้ศัตรูหลับการแอบโจมตีหลังจากการโจมตีจบแอเชอร์คิดว่ามันยังเด็กไปเมื่อต้องมาเจอกับการหยอกล้อเล่นกับคู่ต่อสู้จนเวลาหมดพัวพัวพัวเสียงรัวหมัดอัดกระแทกลงไปยังร่างกายนัมเบอร์7มันเป็นการหวดหมัดที่รวดเร็วมากแต่ไม่มีแรงพอจะทำให้อีกฝ่ายบาดเจ็บทุกคนที่เห็นนัมเบอร์7ถูกหยอกล้อเล่นล้วนแล้วตะลึงยกเว้นสหพันธ์สิงโตทองคำที่ไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากกัดฟันโกรธเพราะคนที่เก่งสุดกำลังถูกหยอกล้อแอเชอร์พอแล้วครบ30นาทีตามที่กำหนดแล้วแอเชอร์หยุดมือแล้วยกมือไหว้อีกฝ่ายสำหรับคำขอบคุณทันใดนั้นแซมกลับเป็นฝ่ายหัวเราะเยาะเพราะนัมเบอร์7ของสหพันธ์สิงโตทองคำถูกสัมผัสด้วยสารจนร่างกายเปลี่ยนไปเป็นสีฟ้าหน้าแขนขาทุกๆส่วนล้วนกลบด้วยสีฟ้าทั้งหมด555โอ้ยดูเหมือนว่าคนของสหพันธ์ดาวเหนือจะมีทักษะที่ดีกว่าสินะเอาละล่ะมีใครจะลองอีกไหมจะได้เปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นแซมหัวเราะออกมาเสียงดังจนทำให้สหพันธ์ทั้งสองมองหน้ากันระหว่างแอเชอร์หันหลังเดินออกมาเพราะคิดว่าไม่มีใครสู้ด้วยหมัดอีกนั้นนัมเบอร์7กลับพุ่งเข้ามากระทันหันหวังลอบโจมตีเพื่อกู้หน้าของมันคืนมาบ้างแต่แอเชอร์กลับเอียงตัวหลบเล็กน้อยจนอีกฝ่ายพุ่งผ่านจังหวะนี้เองเขาได้คว้ามือจับไปยังผมของมันพลางล็อกสถานะทั้ง3เปิดใช้งานเพียงแค่พลังกลายพันธุ์ระดับ4พริบตาที่อีกฝ่ายถูกดึงผมจากทางด้านหลังนี้เองเขาไม่รอช้าหวดฝ่ามือไปยังหัวอีกฝ่ายด้วยมือที่ว่างตามด้วยหวดหมัดซัดเข้ากลางหลังไม่เพียงเท่านั้นเขายังตามด้วยแทงเขาสับศอกจากนั้นก็ทุ่มอีกฝ่ายลงสู่พื้นดินจนแตกระแหงทันทีที่อีกฝ่ายนิ่งแอเชอร์กลับทำสีหน้าตกใจ เหมือนกับว่าเมื่อครู่ที่เขาตอนสนองไปเป็นสัญชาตญาณดิบที่มีไว้ใช้ป้องกันตัวในสนามรบ ความเงียบปรากฏภายในห้องอาหาร การพ่ายแพ้ของนัมเบอร์7ทำให้ทุกคนตกใจมาก พวกเขาที่เห็นการลอบโจมตีนึกว่าแอเชอร์จะจบลงด้วยการถูกเตะกระเด็น กลับกันสิ่งที่เกิดกลับไม่เหมือนที่พวกเขาคิดเอาไว้ ฝ่ายที่ถูกทำให้ขายหน้ากลับเป็นนัมเบอร์7ที่ตอนนี้นอนสลบอยู่บนพื้นจากฝีมือผู้ช่วย หรือก็คือคนที่สหพันธ์ดาวเหนือเรียกว่าขุนพลเฮ้ยเสียงร้องตกใจมาจากสหพันธ์สิงโตทองคำก่อนที่พวกมันจะเข้ามาดูอาการนัมเบอร์7ว่าเป็นอย่างไรบ้างแอเชอร์ที่แกล้งไม่เลิกยังคงขอโทษทุกๆคนเพราะเขาตอบสนองไปเองจนทำให้โผล่ออกมาเป็นแบบนี้ขอโทษครับผมอยู่ในสงครามบ่อยครั้งจนร่างกายตอบสนองไปเองเสียส่วนใหญ่ขอโทษจริงๆเพราะไม่รู้ว่าในนี้จะมีคนลอบเข้าด้านหลัง จบตอนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องทำคลิปต่อไปโปรดกดติดตามกดไลค์และ Subscribe